วิธีการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ กับตัวรถ Toyota Alphard เลือกมาที่รูปมือถือนะครับ Bluetooth Setting นะครับ เลือก Add another device เลือก It not found ในระหว่างค้นหาเราก็เข้ามาเปิดอุปกรณ์ Bluetooth ที่มือถือนะครับ ชื่ออุปกรณ์จะขึ้นที่หน้าจอ เราก็กดเลือกชื่ออุปกรณ์ของเราได้เลย iPhone นะฮะ ในระหว่างการค้นหานี้นะครับ อ่า ก็จะขึ้นโค้ดนะครับ กดโอเคนะครับ และก็เข้ามากด Pair ที่มือถือนะครับ เป็นการเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วเขาจะถามว่าต้องการใช้ Apple CarPlay แบบไร้สายไหมนะครับ ถ้าเราจะดูแมปด้วยนะครับ เราก็กด Yes เพื่อใช้ CarPlay แบบไร้สาย แต่ถ้าเราต้องการใช้แค่ Bluetooth เราก็กดไปที่ No นะครับ ต้องการแค่ฟังเพลง รับสายวางสายโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ กด Done ถัดมานะครับ กดรูปตัวโน้ตนะ เลือกคำว่า Source แล้วก็เลื่อนหาชื่ออุปกรณ์ของเรานะครับ iPhone เขาจะขึ้น Connected นะครับ เราก็จิ้มเข้าไปให้เกิดแถบสีฟ้านะครับ เป็นแถบยาวแบบนี้ก็คือการเชื่อมต่อสำเร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ